สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายนะครับ สุผู้สุคนนะครับผม ครับ มาพบพ้อกันอีกนะครับ กับแอมป์รถยนต์นะครับ มา EP 2 แล้วกันนะครับ สิมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับระบบไฟแล้วกันครับ ของแอมป์รถยนต์เนาะนะครับ เริ่มต้นกันเลยแล้วกันครับ ระบบไฟครับของแอมป์รถยนต์ครับจะมีอยู่ 3 ขั้วนะครับ เนี่ยดูขั้วแรกนะครับ GND คือกราวด์นะครับ กราวด์คือขั้วลบนั่นเองนะครับ ขั้วลบ มาแล้วก็ B บวกเนี่ยคือขั้วบวกนะครับ มาจากแบตนะครับ แล้วก็รีโมทนะครับ รีโมทนี่เหมือนสวิตช์เปิดปิดนะครับผม เปิดปิดแอมป์นี้นะครับ เราเอามาจากเครื่องเล่น จากวิทยุนะครับ หรือจากปีก็ได้ครับ ถ้าเราเปิดพวกปี เปิดวิทยุปุ๊บนี่ แอมป์เราจะทำงานพร้อมกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ หลักการมันก็มีแค่นี้นะครับ ที่สำคัญครับ แอมป์ power amp รถยนต์นี่ ส่วนหลายเลยครับ จะมีการใช้งานที่ 12 โวลต์นะครับเด้อ เฮาอย่าไปต่อไฟต่ำกว่านี้ หรือว่าสูงกว่านี้นะครับ 12 โวลต์นะครับ แอมป์ตัวนี้ และทีนี้อัตราการกินไฟเนาะ มันเขาเรียกว่ากระแส การกินกระแสแล้วกันนะครับผม นี่ครับ เราสามารถคำนวณได้ประมาณนี้ครับ เราเบิ่งจากง่ายๆเนาะ เบิ่งจากฟิวส์นี่แหละครับ ฟิวส์นี่ 40 แอมป์เนาะ มันมี 4 ตัวเนาะ ก็บวกกันเข้าไปเนาะ 4 4 16 160 แอมป์นะครับ เราก็หากระแสให้มันป้อนให้มันได้ 160 แอมป์นะครับ เขาจะทำงานได้ดีได้อิ่มนะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะครับ หลักการ ถ้าเขาอิ่มเขาก็ทำงานได้ดี เสียงดีนะครับ เอา EP นี้ก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ